สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางมาวัดกุดแห่เนาะค่ะ เพิ่นก็สิปล่อยตัวเลขมื้อนี้เนาะค่ะก็ใกล้เวลาแล้วเนาะค่ะใกล้เวลา หน้าที่ท่องแล้ว เที่ยง9 นาทีเนาะค่ะ ทางวัดเพิ่นสิปล่อย เฮาก็มารอลุ้นรอเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ ทางช่องแม่น้อยพารวยเนาะค่ะ ตัวเลข ทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะค่ะก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน
อาจารย์กำลังจะทำพิธีเด้อเอาอี้เข้ามาใกล้ๆเด้อ
ค่ะตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นทำพิธีแล้วเด้อพี่น้องเนาะ
ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นก็กำลังทำพิธีนะครับเนาะ
เหลืออีก1 นาทีเท่านั้นครับ
ก็รอรุ่นนะครับเนาะว่าสิ ได้แนวทางเด็ดๆอีหยังนะครับในมื้อนี้
ภูมิมาภูมิมาภูมิมาจยันตุเทวาชรธาราวุตเม ยากาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกโร อายัมปทันตาสาธุเด้อพุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตาสาธุเด้อผู้ข้าลูกหลานได้มาขอบูชาพระภูมิเจ้าที่แม่นางน้อยธรณีภูมิวัดภูมิว่าภูมิสถานอยู่ในวัด กุดแห่พัฒนารามแห่งนี้หรือว่าปู่ใหญ่กุดแห่บุรีหรือว่าปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่รักษาวัดกุดแห่พัฒนารามแห่งนี้ก็ดีลูกหลานลูกเถิงลูกเทียนได้มาขอเปล่าร้องได้มาขอโตรับตัวดีให้ปู่ให้ย่าได้เปิดตาหูแจ้งแจ่มใสให้ลูกให้หลานลูกเถิงลูกเทียนได้มองเห็น ลูกหลานลูกเถิงลูกเทียนให้น้ำพอพอน้ำคู่32ประการมนุษย์คนตามต้อยจะได้มาขอเป่าน้องจากเทพบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งเก้าเทพเจ้าทั้ง16สันฟ้าสุราได้นิรมนต์เปิดหูเปิดตาให้ลูกให้หลานแม่เถินพระเจ้าค่ะ
เอาเก้าอี้มานั่งได้เด้อพี่น้องทั้งหลายเขากำลังทำพิธี
ค่ะตอนนี้พระอาจารย์กำลังทำพิธีขอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมารอรับชมกันนะคะเพิ่น ค่ะแม่ครูเพิ่นทำพิธีขอแล้วนะคะว่าจะได้เป็นตัวใดเนาะค่ะ แนวทางนะคะงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565พี่น้องเนาะ เข้ามารับชม
ได้ครับเอาเลยตามสบายเดี๋ยวจะได้โชคครับ แต่ลาภไม่ได้ครับลาภ
ไลฟ์สดแป๊บเดียวก็หมด
โชคไม่มีแน่ ไปมาแล้วครับ มีคนมีเขาพาไปครับ ก็บอกเดี๋ยวมึงจะหยุดนี่นะไม่มีอะไรเลยว่างเลย แปลก ว่างหมดเลย อาจารย์วิจิตร เดี๋ยววันอาทิตย์ผมจะบอกอะไรให้
เพราะว่า มีแนวทางเด็ดๆนะครับ มาฝากในมื้อนี้นะครับเนาะ รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
เบิ่งบรรยากาศ รอบๆวัดเนาะค่ะ ญาติโยมมาถ่า เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สินั่งห่างกันจักหน่อยเนาะค่ะ สิบ่มานั่งจุ่มกันหลายคือ ทุกเที่ยวเนาะค่ะ สินั่งยายกันไปหลายหม่องหลายบอนเนาะค่ะแต่ว่าคนก็หลายอยู่คือเก่าล่ะค่ะ ได้แล้วค่ะออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิไปให้พระอาจารย์เบิ่งก่อนเพิ่นจังค่อยสิเอาออกมาแขวนใส่ป้ายเนาะค่ะ ก็รอ จักหน่อยเนาะค่ะ มาแล้วค่ะ
ผลพารวยมาตัวเลข
มาแล้วค่ะ375ค่ะมาแล้วค่ะ
หาหยิบจับลอตเตอรี่ไปเด้อครับพี่น้องครับ375ครับ เอา375ครับเดี๋ยวรอเพิ่นสิแขวนบอร์ดไว้ครับพี่น้องเดี๋ยวเขาค่อยเข้าไปไทยอีกทีนึงครับ375ครับพี่น้อง FC โอ้ยเอา ตรงกับตัวเลขที่พี่น้องเขามามือนี้ตัวนี้ครับเอาขอบคุณหลายๆครับ 375ครับ375พี่น้องแคปไว้เขียนไว้เด้อครับ
เจ๊ตู่มางวดแรกกับเลข57นี่ละแตกก็ได้
375
เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง FC
เขียนไว้แคปไว้ครับ
สามตัวเลยพี่น้อง
แคปแคปค่ะแคป
375ครับ เบิ่งในกล้องอาจจะว่าชัดกันได้ครับเพราะว่าแสงมัน
เม็ดเดียวนะคะ375แต่ว่ายุดแตงโมนะ725
ว่าสั่นว่า มักหลายเด้อว่าสั่น
รวยทุกคนค่ะ
ไม่ค่อยชัดเลยค่ะว่าสั่นว่า375เด้อค่ะเด้อ375 375
เป็นจังไดเนาะพี่น้องมาแต่ทางไกลเห็นตัวเลขแล้ว
เห็นแล้วดีใจแล้ว
ดีใจแล้วแม่นบ่ค่ะ
ดีใจแล้วถือคัก
คือคักๆเนาะ
กำลังเอาแล้ว
มาจากไสก็ค่ะ
คำม่วงจ้า
มาจากคำม่วง
อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ มาด้วยใจรักค่ะ
มาด้วยใจรักค่ะทำบุญพร้อมจ้า
จ้า ถือมาตลอดบ่ค่ะ
ถืออยู่เรื่อยๆจ้า
โอ้จ้าจนได้มาฮอดวัดทีละเนาะค่ะ โอ้
จนเห็นวัดเพิ่นพุ่นละ
จ้า เป็นยังไงเนาะมาเห็นวัดแล้ว
โอ้ดีใจมาเห็นวัดเพิ่นแล้ว
ดีใจแห้งเนาะค่ะ
ดีใจแห้งเจริญเจริญ
ค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
เพิ่นนั่นให้สิแห้งมีแห้งบัดที่นี่แห้งมีแห้งหลายบัดที่นี่
จ้า ไปหาซื้อให้ได้เด้อค่ะ
จังมานี่ล่ะเฮ็ดจังไดนั่นมันหายไหมอีกแล้วน่ะ96
ไปเบิ่งอีกเพิ่นเพิ่มให้อีกแล้วค่ะ
ล่างเนาะพ่อเนาะ สามตัวบนสองตัวล่าง
เด้อค่ะเลขล่างเลขล่างเด้อค่ะเด้อ
เก้าเลข
เอาตัวแถมมาคือ69เด้อครับพี่น้อง FC ครับ
ล่างก็มาแล้วเด้อครับเด้อ69พี่น้องเด้อ
งวดนี้ก็
อันนี้69นี่พระอาจารย์ไล่มาบอกจากโรงพยาบาลครับ
เพิ่มเติม69นะคะ
69นี่เป็นเลขที่พระอาจารย์เพิ่นไล่มาบอกครับ
เลขทะเบียนรถเจตูนะคะเลขทะเบียนรถ
375นะคะ69เอางวดนี้ก็แตกต่างก็ทุกงวดอยู่เพราะว่า
นี่มีรางพร้อม
มีรางพร้อมมีสองตัวรางพร้อมพี่น้อง
ตัวรางกับ69
69นะคะอัน69นี่พระอาจารย์เพิ่นไล่มาบอก เพราะว่าพระอาจารย์อยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่สบาย จ้า
ที่เจ็ด รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง
ฝากนะคะฝาก69
พี่น้อง FC
ไว้พิจารณา
โอเคแล้วนะครับเอา
เอาไปแล้วพี่น้อง บาดนี้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อค่ะ 375 นี่ก็คือสิหายากแล้วล่ะเนาะ
ขอบคุณครับ สวัสดี
หายากแล้ว
375 69 ครับ
เลข 35 ชัวร์แล้วบ่จ้า ชัวร์แล้วติ ชัวร์แล้วเนาะ บ่มีเพิ่มเติมมาอีกเนาะ
เจ้าถามเอฟซีบ่
ถามคณะกรรมการเพิ่น
ได้แล้วครับ
เบนเทนออกจากหน้ากล้องหน่อยลูก
มันเห็นนักหน่อยบ่ได้ลูก เด้อค่ะพี่น้องเอฟซีค่ะ โดนใจไหมคะ โดนใจไหม โดนใจไหมคะ โดนใจบ่ โดนใจก็ซื้อแล้วค่ะ เรื่องวันนี้แตกต่าง
สาธุจ้า
จ้า ให้โชคดีเด้อค่ะ
375
จ้า จ้า ให้โชคโชคหมานหมาน เดินทางปลอดภัยค่ะ จ้า เอฟซีเพิ่นมาจากอำเภอดอนม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถืกเลขนำมันวัดเฮาตลอดว่าซั่น เพิ่นก็เลยมามื้อนี้ เพิ่นมาเบิ่งด้วยตาตัวเองว่าซั่น เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็ปลาบปลื้มหลาย เพิ่นสิเมือกลับเมือหาซื้อว่าซั่นบาดนี้ ค่ะ ตัวเลขของทางวัดเฮาก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ 375 ล่าง 69 เอฟซีมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทั้งสองเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผิดถืกกะบ่ว่ากัน เลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ ความสมหวัง มั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทองในวันที่ 1 กุมภานี้ สุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ